สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะครูทับทิมนะคะพาเพื่อนๆมาดูปัญหาหนึ่งนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะครูทับทิมก็เพิ่งเจอนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แปลงนาของครูทับทิมนะคะ เป็นแปลงนาของอานะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับแปลงนาของครูทับทิมนะคะ ปัญหาที่เกิดก็คือว่าข้าวนะคะ ข้าวเป็นเพี้ยนะคะ เพี้ยลงนะคะ เพี้ยลงในปีนี้นะคะ ปีนี้ก็ทำคลิปก็ปีหกเจ็ดนั่นเพื่อนแล้วก็ เป็นปลายเดือน กรกฎาคมนะคะ ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ข้าวเป็นเพี้ยนี่เราจะแก้ปัญหายังไง แล้วแก้ปัญหาแล้วได้ผลไหม คลิปนี้ครูทับทิมจะพาเพื่อนๆไปสังเกตการยาวๆเลยนะคะ ครูทิมจะมา ติดตามดูผลงานการที่แก้ปัญหาแบบนี้แล้วได้ผลอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆก่อนนะคะ ว่าปัญหาเขาเป็นยังไงนะคะ เพื่อนก็ พาเพื่อนๆมาดูซูมดูใกล้ๆนะคะเพื่อน ลักษณะคือเป็นแบบนี้นะคะ เพี้ยลง ตาย แห้งนะคะเพื่อน แห้งตายแล้วก็เป็นใบเป็นจุดๆนะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อน วิธีการแก้ปัญหาเดียวที่เราทำแล้ว เคยได้ผลนะคะ ถ้าเพื่อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะคะ แต่ว่าก็ต้องเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมด้วยนะคะเพื่อน นะคะ ก็คือต้องตัดนะคะ ตัดใบข้าวเท่านั้นนะข้อดีก็อย่างที่บอกไปคลิปก่อนหน้านะคะ นอกจากจะเป็นการทำสาวข้าวให้ข้าวแตกกอกำจัดวัชพืชอะไรแล้วนะคะ ข้าวที่เป็นเพี้ยแบบนี้นะคะเพื่อน ดูตรงกลางแปลงนะคะ แปลงนี้เป็นเกือบทั้งแปลงเลยครูทิมไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะแต่ว่าพาเพื่อนๆมาดูขอบๆใกล้ๆอย่างนี้นะคะ เป็น เยอะมากนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้น ต้องวิธีการเดียวเลยนะคะ วิธีการเดียวคือต้องตัดนะคะเพื่อนต้องตัด ตัดใบข้าวเท่านั้นนะคะ แล้วค่อยมาบำรุงต่อ แล้วก็เป็นข้าวที่มีอายุสองเดือนพอดีนะคะ ถ้าเขาจะเริ่มตัดสองเดือนกว่าๆนี่เหมาะเลยนะคะ คิดว่า เขาน่าจะตัดนับจากนี้ไปนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู ว่าเวลาเขา แก้ปัญหาแบบนี้แล้วน่ะข้าวมันเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆที่เกิดปัญหา ทีหลังนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนะคะ จะได้ไม่เป็นกังวลแล้วก็ไม่กลัวที่จะทำนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูพัฒนาการของเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้างระยะเวลากี่วันเขาตัดไปแล้ว ข้าวงอกข้าวเกิดแล้วกี่วันนะคะ พาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะ เป็นเกือบทั้งแปลงเลยนะคะ แปลงนี้นะคะเพื่อนๆตัด ข้าวแตกกอใหม่ใส่ปุ๋ย นะคะ นี่คือวิธีการแก้ปัญหา ที่เรา บอกเพื่อนๆว่ามันเป็นวิธีการของพวกเรานะคะเพื่อนนะคะที่เราทำแล้วมันโอเคนะคะแต่ว่าก็ต้องเป็นช่วง ระยะเวลาที่เหมาะนะคะคือประมาณเดือนนี้แหละเพื่อนนะคะก็คือประมาณ ประมาณปลายเดือนกรกฎาคมต้นเดือนสิงหาเนี่ยทำได้ตัดได้นะเพื่อน ถ้าเกินหน้านั้นก็คือทำไม่ได้นะเพราะว่าบางทีข้าวเขาก็ตั้งท้องแล้วอย่างนี้นะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งเพื่อนๆนะคะเพี้ยลงดูนะคะ เจ้าของที่นาก็คงจะตัดนะคะ ก็เป็นแปลงที่ติดบ้านครูทับทิมนี่แหละนะคะ เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆมาอัปเดตว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะคะถ้าเขาตัดแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะครูทิมจะปักหมุดไว้นะคะว่า ถ้าเขาเริ่มตัดแล้วอาการก็ดีขึ้นไหม นะคะ โอ้แปลงนี้เป็นเยอะนะคะเพื่อน แปลงนี้เป็นเยอะเลยนะคะ ดูนะคะนี่ โอ้ข้าว นี่คือปัญหาของชาวนาเนาะ ยิ่งที่ทำหลายไร่นี่ก็ปัญหาก็เกิดเยอะเพื่อนๆนะ คิดว่าเจ้าของที่นาน่าจะตัดนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้เป็นเยอะเลยนะคะ เพลี้ยลง เพลี้ยเกิดจาก อะไรเพื่อนๆอะไรบางที ก็ มันแดดจัดๆแล้วมาฝนตกหรือมัน อ่า เจอปุ๋ยมากเกินไปนะคะอาจจะเป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายที่มันมากเกินไป นะคะเดี๋ยวครูทีมจะมาอัปเดตแปลงนี้นี่ ดูนะคะเยอะมากนะคะเยอะมากเดี๋ยวถ่าย เก็บไว้แล้วครูทีมจะปักหมุดไว้นะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตค่ะ อ่ะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะว่า อ่าเริ่มตัดได้ประมาณสองวันนะคะเพื่อนนี่ สองวันเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า พอตัดได้สักประมาณกี่วันนะคะ ข้าวที่เป็นเพี้ยเป็นอะไรที่ครูทิม อ่า มาถ่ายเพื่อนดูตอนแรกเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะก็มีรอยอยู่นะคะนะมีรอยนะคะ เขาก็ใช้การตัดทั้งแปลงนะคะเพื่อน ตัดทั้งแปลงเลยนะคะ อ่าเมื่อกี้ ภาพเมื่อกี้ก็คือคลิปมาจากฝั่งโน้นนะคะเพื่อน ฝั่งโน้นทางโน้นนี่จะเยอะหน่อยนะคะข้าวจะ เป็นเพลี้ยเยอะหน่อยนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะด้วยที่โปรทีมเดินถ่ายเฉพาะตอนที่อยู่ตามขอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็มีน้ำนะคะตัดเสร็จเขาก็ตึงน้ำเข้าอยู่แล้วเพื่อนนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาอัปเดตว่าอาการที่เขาเป็นยุบยุบเป็นเหลืองเหลืองเป็นเพลี้ยเนี่ย สักประมาณกี่วันเขา อาการเขาเป็นยังไงบ้างนะคะมันดีขึ้นไหมอย่างนี้นะคะเพื่อน ตอนนี้ก็โดนตัดไปทั้งแปลง ได้สองวันก็อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเท่าไหร่ว่า ข้าวที่เป็นเพี้ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงบริเวณที่เขาเป็นเพี้ยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ อ่าทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ครูทิมชี้มาเมื่อกี้นะคะ ก็คือมุมเมื่อกี้คือมุมอยู่ฝั่งโน้น แต่ทีนี้มุมเนี้ยนะคะ มุมนี้มาอัปเดตตอนที่เราตัดได้ห้าวันนะเพื่อนห้าวันจากที่เป็นรอยเพี้ยอะไรก็ ก็จะยังมีข้าวเกิดขึ้นมาได้อยู่นะคะเพื่อน มาอัปเดตให้เพื่อนดูว่าตัดไปห้าวันนะคะ เพื่อ เขาเรียกว่าตัดตอนเนาะเพราะที่เป็นเพี้ยจะได้ไม่ติดเพื่อนลามลุกลามใส่ ข้างๆนะคะ เพื่อนข้างๆหรืออาจจะเป็นแปลงข้างๆนะเพื่อน อันนี้กลับมาเดินในมุมเดิมเลยนะคะว่า มุมเนี้ยที่ครูทิม ให้ดู นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ที่เขาเป็นเพี้ยนะคะ ตอนนี้เขาตัดได้ห้าวันแล้วเขาก็ ตึงน้ำเข้าแล้วนะคะเพื่อน ก็อันดับแรกเลยนะคะ เพี้ยก็ไม่ลุกลามต่อใช่ไหมคะเพื่อนพอเพี้ยไม่ลุกลามต่อเราก็มาลุ้นว่าข้าว ตรงที่เขาตายนะคะนี่นะคะ อันนี้เห็นชัดเจนเพื่อนคือแปลงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แปลงนี้ข้าวตรงที่ตายเนี่ยมันก็ อาจจะมีโอกาสขึ้นมาเลยเนาะแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ลุกลามใส่เพื่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราเติมปุ๋ยเติมอะไรไป ก็น่าจะมีโอกาสหรือถ้าเราจะซ่อมถ้ามีเวลามาซ่อมอ่ะถ้ามีไม่ซ่อมก็ไม่เป็นไรนะคะ เรียกว่าเป็นการตัดตอนนะคะเพื่อน ตัดตอน นะคะ แปลงนี้เนี่ย ก็หลังที่ตัดไปนะคะ ก็อีกมุมหนึ่งที่ครูทิมเดินมาเมื่อกี้ ก็จะเห็นว่ามัน โอเคนะเพื่อนๆ มันก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ใช้ได้นะคะใช้ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตรงมุมหนึ่งที่ว่าเมื่อกี้นะคะ ที่ว่าได้สองวันนะคะ อันนี้วันที่ห้านะคะ วันที่ห้า ที่เป็นเยอะๆเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพี้ยหายเพี้ยหายข้าวก็ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เราก็อย่าพึ่ง อ่า ปล่อยน้ำลงมาเยอะ ข้าวมันยังอ่อนอยู่นะคะคือข้าวเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอาการเขาหนักอยู่แล้วท่านเพื่อนรีบปล่อยน้ำลงมาข้าวก็จะตาย นอกจากหญ้าตายแล้วข้าวก็จะตายเพิ่มนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีเวลามาซ่อมนะคะ ถ้าอย่างนี้เห็นไหมคะสังเกต เขาก็ยังไม่ปล่อยน้ำลงมาเยอะ เพราะข้าวเขายังอ่อนแออยู่นะคะ ก็อันนี้ห้าวันแล้วก็ยังไม่ปล่อยน้ำเยอะเลยนะคะ ก็คือไม่ได้ตึงเยอะเท่าไหร่ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูแปลงหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับแปลงนี้ก็เป็นแปลงตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ วันนี้ครูทีมมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราตัดไปห้าวัน แล้วก็ กะว่าต้นข้าวแตกกอขึ้นได้หญ้าตายนะคะ เราก็ตึงน้ำขึ้น เลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ต้นคลิปกับ วันนี้นะคะ ที่มาถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ ง่ายๆเนาะเพื่อนๆนะคะ นะคะ บริเวณที่ข้าวเป็นเพลี้ยนะคะตาย เราก็ตัด แล้วถ้าปุ๋ย ได้ปุ๋ยได้อะไรมาเพิ่มเขาก็จะแตกกอ นะคะ ไม่ลุกลามต่อแล้วนะคะสำหรับเพลี้ย ก็เป็นวิธีการง่ายๆในการจัดการ นะคะเพื่อน ของชาวเรานาหวานเนาะ สองวัน อันนี้ก็เป็นห้าวันนะคะ เป็นคลิป ที่ถ่ายวันที่ห้านะคะ อัปเดต อาการหลังจากที่ ตัดไปได้ห้าวันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง และวันนี้ก็จะมี น้ำแล้วนะคะ วันนี้เขาเริ่มปล่อยน้ำเข้ามาแล้วนะคะ ตรงที่ มีเพลี้ยเยอะๆก็ น่าจะดีขึ้นนะเพื่อนค่ะเพื่อนๆทีนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ต้นข้าวนะคะ ที่เราตัดไปได้สิบห้าวันเต็มนะคะเพื่อน สิบห้าวันเต็มนี่ข้าวก็งอกขึ้นมาอย่างสวยงามนะคะ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ในมุมเดิมนะคะ ในมุมเดิมที่มีเพลี้ย แล้วข้าวนี่เริ่มจะ แดงแห้งใช่ไหมคะ แดงปลายนี่แดง แห้งลงไปนะคะ ทีนี้พอเราตัด แล้วก็ตึงน้ำ อันนี้ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะคะเพื่อน เห็นไหมโซนที่เป็นสีแดงๆเพลี้ยตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว คือไม่มีนะเพื่อน ไม่มีเลยนะคะ ครูทิมจะเดินมาในมุมเดิมให้เพื่อนดูนะคะว่า มันเห็นชัดเจนเลยนะคะเพื่อนว่า เพลี้ย ไม่ลุกลาม ข้าวไม่ตายเพิ่ม และที่สำคัญข้าวนี่สวยงามเนาะนะคะ มุมนี้ที่ครูทิมบอกเพื่อนๆว่า พอตัดไปได้สักสี่ห้าวันนะคะ ถ้าเจ้าของเขาขยันหรือมีเวลาเขาจะมาซ่อม เขาไม่ได้ซ่อมก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนก็ถือว่าไม่ไม่ได้ เสียหายอะไรมากนะคะ ก็คือเนื่องจากถ้าเราทำนาเยอะๆเราไปซ่อมนี่ไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ ตรงโน้นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นมุมนี้นะคะเพื่อน มุมนี้ จากต้นคลิปนี่นะคะ สีแดงเพื่อนดูไปเลยนะคะ ดูไปเลยว่ามันมีความแตกต่าง มากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการนำมาอัปเดตนะคะให้เพื่อนๆดูความแตกต่างนะคะเขาเรียกว่าประกอบการตัดสินใจว่าเราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าถ้าเพลี้ยลงนี่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ยาใช้อะไรเลยนะคะใช้การตัดนะคะการตัดนะคะตรงที่เป็นเพลี้ยเยอะๆถ้าหว่านปุ๋ยขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสวยงามขึ้นมานะคะแตกกอได้อีกนะคะมุมนี้เยอะมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนต้นคลิปเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะกลับไปดูมุมสุดท้ายมุมโน้นนะคะไปกันค่ะอ่าทีนี้ก็มามุมนี้บ้างนะคะเพื่อนมุมนี้นะคะเป็นมุมที่กรุ๊ปทีมมาอัปเดตตั้งแต่ต้นคลิปนะคะอีกมุมหนึ่งนะคะที่จะเห็นว่านะคะข้าวก็เป็นเพี้ยเหมือนกันนะคะเป็นเพี้ยเหมือนกันอ่าตรงที่เป็นเพี้ยเยอะๆตอนนี้ก็ข้าวเกิดแล้วนะคะแตกกอสวยงามเลยนะคะเขียวชอุ่มเลยเพื่อนแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยก็เอาอัปเดตสุดท้ายจริงๆเลยนะคะมาให้เพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆที่กำลังลังเลไม่แน่ใจว่าจะลองใช้วิธีการไหนนะคะลองมาใช้วิธีการนี้ที่ครูทับทิมนะคะได้มาพาเพื่อนๆมาดูแปลงนี้นะคะซึ่งได้ผลมากๆเลยนะคะเพื่อนได้ผลมากๆเลยนะคะเพี้ยก็หายนะคะแถมข้าวนะคะขึ้นแตกกอเขียวสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเข้าชมคลิปให้กำลังใจในการทำคลิปดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้าชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ